สวัสดีครับ ชาว Story guide วันนี้ผมจะพามาเล่าเรื่องหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือเทพีเสรีภาพ ไปฟังกันเลย เทพีเสรีภาพ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Statue of Liberty ตั้งอยู่ณเกาะลิเบอร์ตี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสมอบให้แก่ชาวอเมริกา ในวันที่อเมริกาเฉลิมฉลองวันชาติครบ 100 ปี ณ วันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2419 โดยส่งมอบอย่างเป็นทางการ โดยมีประธานาธิบดีโกรเวอร์ คลีฟแลนด์ ในวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2429 เทพีเสรีภาพ เป็นประติมากรรมโลหะสำริดรูปเทพีลิเบอร์ตา เทพีแห่งเสรีภาพของโรมัน ห่มเสื้อคลุม มือขวาชูคบเพลิง มือซ้ายถือแผ่นจารึกประกาศอิสรภาพของสหรัฐ เท้าข้างหนึ่งมีโซ่ที่ขาดแสดงถึงความหลุดพ้นจากการเป็นทาส สวมมงกุฎเจ็ดแฉก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ดหรือทวีปทั้งเจ็ด ภายในมีบันไดรวมทั้งสิ้น 162 ขั้น เกิดขึ้นตามแนวคิดของเอดูอาร์ เดอ ลาบูลาเย นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศส เพื่อระลึกถึงความสัมพันธ์ของสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส สาเหตุที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสมอบเทพีเสรีภาพให้แก่ชาวอเมริกา เพราะพวกเขาชื่นชมอเมริกาที่กล้าหาญลุกขึ้นสู้กับสหราชอาณาจักรและประกาศอิสรภาพจากสหราชอาณาจักรสำเร็จจนเป็นชาติเอกราชในที่สุด ในการขนส่งจากฝรั่งเศสมายังสหรัฐอเมริกา เนื่องจากความใหญ่โตของอนุสาวรีย์ทำให้ต้องแยกส่วนแล้วมาประกอบที่อเมริกา มีชิ้นส่วนรวมทั้งสิ้น 360 350 ชิ้น และนำมาประกอบขึ้นใหม่โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 4 เดือน แต่ส่วนฐานพบว่าสร้างเสร็จในวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2429 โดยหมุดตัวสุดท้ายถูกประกอบเสร็จในวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2429 ปี พ.ศ. 2527 องค์การยูเนสโกประกาศให้อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเป็นแหล่งมรดกโลก ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมกว่า 3.2 ล้านคน ในปัจจุบันมีการลอกเลียนแบบสร้างเทพีเสรีภาพทั่วโลกกว่า 100 แห่ง เทพีเสรีภาพโดดเด่นที่สุดคือที่ตั้งอยู่ที่ปารีส ที่มีความสูง 11.5 เมตร สร้างมานานกว่า 100 ปี นอกจากนั้นยังมีให้เห็นเช่นในโตเกียวและลาสเวกัส ฟังเรื่องราวแล้วเป็นที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเที่ยวกันเยอะๆแล้ว เพราะฉะนั้นฝากกด sub กดไลค์ด้วยนะครับ